2507 ทรงก่อตั้งโครงการหลวงไม้เมืองหนาวทดแทนฝิ่น 2517 ทรงมีพระราชดำรัสปัญหาใหญ่คือยาเสพติด 2527 ยอดดอยกว้างใหญ่ดอกฝิ่นหายไป 2537 ทั่วโลกน้อมสรรเสริญ เมื่อสหประชาชาติสดุดีพระเกียรติคุณ กว่า 40 ปีทรงทุ่มเทพระวรกายเพื่อไทย รักในหลวง ห่วงลูกหลาน ร่วมกันต้านยาเสพติด ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2546 เป็นต้นมา พวกเราชาวชมรม To Be Number One โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนครศรีธรรมราช ได้ร่วมมือกันดำเนินกิจกรรมทั้งในโรงเรียนและออกชุมชนอย่างหลากหลายและสร้างสรรค์ ด้วยความภาคภูมิใจ โดยการยึดหลักพระประสงค์ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี มาเป็นแรงใจในการดำเนินงาน จากโรงเรียนเล็กๆ ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก กลายเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศ ถือเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งใหญ่ของชาวอำเภอลานสกา และชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชทุกคน
งานที่เราทำเป็นการร่วมแรงร่วมใจของนักเรียน คุณครูผู้ปกครองและชุมชน โดยมีฐานแห่งความมั่นคง คือโรงเรียนของเรา โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนครศรีธรรมราช
โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนครศรีธรรมราช
เรามีแนวทางการดำเนินงานตามโครงการ To Be Number One องค์ประกอบ 3 ก กรรมการที่เข้มแข็ง กองทุนที่มั่นคง และกิจกรรมที่หลากหลาย
ก่อที่ 1 คือกรรมการ เรามีคณะกรรมการ 2 ชุด คือกรรมการที่ปรึกษา ซึ่งได้จากตัวแทนคุณครูและตัวแทนชุมชน และคณะกรรมการการดำเนินงาน ซึ่งได้จากนักเรียนที่มีจิตอาสา มีหน้าที่ทำกิจกรรมทุกอย่างในชมรม กรรมการทุกรุ่นทำงานอย่างเป็นระบบ มีแผนปฏิบัติงาน และมีเป้าหมายที่ชัดเจน มีการส่งต่องานจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง
ผลจากการดำเนิน กอที่ 2 กองทุน เราได้รับการสนับสนุนกองทุนเป็นอย่างดีจากทั้งภาครัฐและเอกชน จากปี 2546 จนถึงปัจจุบัน ชมรมของเราได้รับการสนับสนุนเงินทุน เป็นเงิน1,500,000 กว่าบาท
ก่อที่ 3 กิจกรรม ชมรมของเราดำเนินงานตามยุทธศาสตร์หลัก 3 อย่าง เร่งปลูกจิตสำนึก สร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหา สร้างภูมิคุ้มกันทางจิต สร้างและพัฒนาเครือข่าย กว่า 8 ปีที่พวกเราร่วมกันทำงานประสานกับชุมชนและโรงเรียนเครือข่าย เรามีแผนการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับความต้องการของสมาชิก มีการพัฒนาปรับปรุงการทำงานอย่างต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายโดยเยาวชนเพื่อเยาวชน เป็นการสร้างทางเลือกใหม่ที่ดีกว่าให้กับเยาวชน ป้องกันไม่ให้เยาวชนไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โดยยึดหลักเด็กทำ
ผู้ใหญ่นอน
สา 3 4 พวกเราเยาวชนไม่พึ่งพายาเสพติด พวกเราจะร่วมคิดตามหัวจิตเพื่อหัวใจ พวกเราเยาวชนร่วมไขว่คว้าเพื่อวันใหม่ จับมือและก้าวไปเพื่อสานฝันวันของเรา เราสู้เพื่อต่อต้านยาเสพติด
สู้เพื่อต่อต้านยาเสพติด
กิจกรรมที่พวกเราทำมุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นคนเก่งดี มีความสุข มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี
ที่ผ่านมาเราดำเนินกิจกรรมตามนวัตกรรม 6 อ อาสา อารมณ์ โอกาส เอื้อเฟื้อ อาชีพ และออกชุมชน ผลจากการดำเนินงานตามนวัตกรรม 6 อ ก่อให้เกิดสังคมสีดีขึ้นในชุมชนลานสกา เยาวชนดี ครอบครัวดี โรงเรียนดี และชุมชนดี
ในปัจจุบันเรากำลังดำเนินการเพื่อต่อยอดและขยายงานสู่คุณภาพ และความยั่งยืนตามแนวคิดใหม่นวัตกรรม 5 เพิ่ม 4 ลด 5 เพิ่ม 4 ลดนวัตกรรม
4 ลด
5 เพิ่ม
1. เพิ่มความเป็นจิตอาสา เราจัดกิจกรรมพลังวัยรุ่นสร้างสรรค์ปลูกจิตสำนึก สร้างความตระหนักให้แก่เยาวชน ในการทำกิจกรรมที่ดี ที่มีประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม ไปจัดกิจกรรมและมอบสิ่งของให้กับน้องๆในโรงเรียนประถม ออกไปพัฒนาหมู่บ้าน ปลูกต้นไม้ทำให้เยาวชนมีจิตอาสา
2. เพิ่มความเป็นผู้นำ กิจกรรมที่พวกเราทำช่วยให้สมาชิกกล้าคิดกล้าทำกล้านำกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง เช่นการประกวดร้องเพลง การประกวดภูมิสวน การประกวดมิสเตอร์และมิส To Be Number One
3. เพิ่มภูมิคุ้มกัน เราจัดกิจกรรมปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ ให้สมาชิกได้ทำตามความสนใจ
4. เพิ่มพื้นที่สีขาว ในปี 2554 พวกเราจัดกิจกรรมสานสายใย To Be Number One สัญจรในทุกพื้นที่ของชุมชน จัดกิจกรรมตามโครงการถนน To Be Number One เป็นการจัดกิจกรรมแบบเชิงรุก สร้างพื้นที่สร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นในชุมชน โดยเราได้รับความร่วมมือในการทำกิจกรรม และร่วมรณรงค์ป้องกันและต่อต้านยาเสพติดเป็นอย่างดีจากชุมชน
5. เพิ่มเครือข่าย เราพัฒนาการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง หลากหลายและสร้างสรรค์ เพื่อขยายผลสู่โรงเรียนประถม โรงเรียนใกล้เคียงและชุมชน นวัตกรรม 4 ลด
4 ลด 1. ลดเวลาว่าง กิจกรรมที่พวกเราทำมุ่งเน้นจัดกิจกรรม ดนตรี กีฬา และนันทนาการตามความชอบและความสนใจของนักเรียนในโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ 2.
2
ลดความแตกแยก
เราจัดกิจกรรมให้สมาชิกได้ทำร่วมกันก่อให้เกิดความรักความสามัคคีขึ้นในหมู่คณะของเรา
3. ลดช่องว่าง ในปี 2554 เราจัดกิจกรรมครอบครัวสีขาว ออกเยี่ยมบ้าน ประสานองค์กรส่วนท้องถิ่น สำรวจการติดสารเสพติดของสมาชิกในครอบครัว จัดอบรมให้ความรู้ สร้างภูมิคุ้มกันทางจิต
3 4 ลดกลุ่มเสี่ยง กิจกรรมที่พวกเราจัดขึ้นช่วยให้สมาชิกรู้จักตนเอง พั พัฒนาให้เป็นคนเก่งดีไม่ไปมั่วสุมยาเสพติดทั้งในและนอกโรงเรียน
ทั้งบ้านวัดจัดการร่วมรวมพลัง ชุมชนทั้งใกล้ไกลในถิ่นที่ ร่วมโครงการสถานศึกษาสามัคคี กิจกรรมดีที่ช่วยคนพ้นทุกข์ทัน
และในการขยายเครือข่ายพวกเรามีการดำเนินงานดังนี้ พวกเราจัดตั้งทีมงานสานฝันพลังเยาวชน จัดกิจกรรมเชิงรุก จากพี่สู่น้องในโรงเรียนประถม และโรงเรียนมัธยมในพื้นที่ใกล้เคียง ปลุกจิตสำนึกเพื่อรณรงค์ป้องกันและต่อต้านยาเสพติด จัดกิจกรรมสานสายใย To Be Number One สัญจร จัดกิจกรรมถนน To Be Number One ในปัจจุบันชมรม To Be Number One โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนครศรีธรรมราช มีโรงเรียนเครือข่ายถึง 19 โรงเรียน
19 โรงเรียน
และ 6 ชุมชน
และ 6 ชุมชน
เช่น โรงเรียนบ้านในทุ่ง โรงเรียนศรีบุญญานนท์ โรงเรียนปากพยูนจังหวัดพัทลุง ชุมชนกำโลน และชุมชนท่าดี
เราจะกิจกรรมให้กับโรงเรียนในเครือข่ายอย่างสม่ำเสมอ และในปี 2554 เราได้เป็นพี่เลี้ยงให้โรงเรียนบ้านในทุ่ง จังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งชมรม To Be Number One ในสถานศึกษาขึ้น
และในขณะนี้เราได้รับการประสานงานจากผู้ปกครองของสมาชิกในชมรม ให้เป็นพี่เลี้ยงในการจัดกิจกรรมของชมรม To Be Number One ในตำบลกำแพงเซาอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ถือเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งของพวกเรา ที่จะได้ขยายเครือข่ายลงสู่ชุมชนในต่างอำเภอ พวกเราดีใจจังเลย
เย้ ในปี 2554 ถึง 2555 เราจะดำเนินการเพื่อขยายเครือข่าย สู่โรงเรียนวัดวังไทรโรงเรียนวัดเจดีย์และโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 74 จากการที่พวกเราออกไปดำเนินงานทำให้น้องๆนักเรียนในโรงเรียนเครือข่าย ได้รับการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตทำให้คิดเป็นทำดี มีจิตอาสา มีความสามารถ กล้าแสดงออก มีทักษะความเป็นผู้นำ เป็นเยาวชนที่ดี รวมพลังกันเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็ง ในการสร้างพื้นที่สร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นในชุมชน ให้ทุกคนเป็นหนึ่งตัวเลือกซึ่งยาเสพติด ทุกท่านคะ เด็กๆที่มีจิตอาสาและโรงเรียนเครือข่ายเหล่านี้แหละ ที่จะช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ตลอดไป นวัตกรรม 6 อ สังคม 4D และนวัตกรรม 5 เพิ่ม 4 ลดในปัจจุบัน เกิดขึ้นได้ในชุมชนลานสกาและโรงเรียนเครือข่าย เพราะทุกภาคส่วนของลานสกาและจังหวัดนครศรีธรรมราช ช่วยกันคิด ช่วยกันทำ บ้าน โรงเรียน และชุมชนที่อบอุ่น จะเป็นภูมิคุ้มกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน ชมรม To Be Number One โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนครศรีธรรมราช เราจะร่วมมือช่วยกันรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืนตลอดไป เพื่อสนองพระประสงค์ขององค์ประธานโครงการทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ชมรม To Be Number One
โรงเรียนสวนกุหลาบ